ทำความรู้จักวาวเตอร์ดราฟสามีฝรั่งสุนารีราชสีมาหลังโดนจับตาเลิกกันแล้ว ทำความรู้จักวาวเตอร์ดราฟสามีฝรั่งสุนารีราชสีมาหลังโดนจับตาเลิกกันแล้ว แฟนคลับต่างตกใจและเข้ามาให้กับกำลังใจกันรัวๆสำหรับสุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่ได้ออกมาโพสต์โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองซึ่งเป็นข้อความภาษาอังกฤษและภาษาไทยว่า Heart and God punish me enough. I lost my beloved husband. You also took another life of my sister. What else do you want from me? จุดจุดจุดเพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตายยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆๆๆที่สุดฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย ทำเอาหลายๆคนต่างจับตาว่าสุนารีเลิกกับสามีฝรั่งแล้วจริงๆหรือไม่ อีกทั้งในตอนนี้ในอินสตาแกรมของสุนารีไม่ค่อยได้ลงรูปของวาวเตอร์ดราฟ สามีชาวเนเธอร์แลนด์เท่าใดนักกระทั่งมาแจ้งข่าวเศร้าดังกล่าวทำให้เป็นที่จับตาอย่างหนัก สำหรับประวัติคร่าวๆของวาวเตอร์ดราฟสามีสุนารีเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ก่อนจะแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งคู่คบหาดูใจอยู่กันมาเป็นเวลาสองปีและได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากย้อนเส้นทางความรักของสุนารีและวาวเตอร์พบรักกันที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทจากนั้นได้มีการติดต่อกันเรื่อยมา สุนารีได้แต่งกับแฟนหนุ่มวาวเตอร์ดราฟแฟนหนุ่มชาวเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้นักร้องลูกทุ่งเมืองย่าโม สุนารีราชสีมา กับสามีชาวเนเธอร์แลนด์ วาวเตอร์ดราฟ จะเป็นรักต่างวัยเพราะอายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ครองรักมาได้ เก้า ปีแล้ว ซึ่งสุนารีก็เผยว่าชีวิตคู่ไร้ปัญหาและอยู่กันแบบไม่คาดหวัง ขอมีความสุขกับปัจจุบันดีกว่า แต่ก็มีบางอย่างที่ยังต้องปรับจูนกันตลอด อย่างก่อนหน้านี้ทั้งคู่เจอปัญหาหลังคบกันสุนารีสังเกตว่าเวลาตัวเองเคี้ยวหรือมีเสียงดูดฟัน วาวเตอร์จะขมวดคิ้วเลยรู้ว่าเขาป่วยอย่างหนึ่งเขาได้ยินเสียงเคี้ยวแล้วจะปวดหัวทุกครั้ง ก็ปรับวิธีการของเราหรือแยกกินไปร้านอาหารมีเสียงดังอื่นๆก็ไม่เป็นไรสุจริงๆกินเบาแล้ว แต่ไม่เบาพอสำหรับเขาแต่ตอนนี้เขาประเยอะเสียงดูดฟันก็ไม่ค่อยอะไรแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังครองรักกันอย่างหวานชื่นเรื่อยมาก สำหรับวาวเตอร์สามีสุนารีเจอปัญหาหลังคบกันสุสังเกตว่าเวลาตัวเองเคี้ยวหรือมีเสียงดูดฟัน วาวเตอร์จะขมวดคิ้วเลยรู้ว่าเขาป่วยอย่างหนึ่งเขาได้ยินเสียงเคี้ยวแล้วจะปวดหัวทุกครั้ง ก็ปรับวิธีการของเราหรือแยกกินไปร้านอาหารมีเสียงดังอื่นๆก็ไม่เป็นไรสุจริงๆกินเบาแล้ว แต่ไม่เบาพอสำหรับเขาแต่ตอนนี้เขาประเยอะเสียงดูดฟันก็ไม่ค่อยอะไรแล้วก่อนหน้านี้หลายคนมักสงสัยว่าสามีสุนารีทำงานอะไรก่อนหน้านี้สุนารีก็ขอแจ้งชัดๆผ่านรายการแฉ ให้ได้หายสงสัยว่าที่หลายๆคนถามวาวเตอร์ทำงานอะไร ที่อยากบอกว่าวาวเตอร์เนี่ยช่วย support ที่อยู่หลังบ้านเลยโดยเฉพาะเรื่องหมาเพราะมาลีกันเนี่ยวาวเตอร์ต้องบีบฉี่บีบลูก เขาชำนาญมากเขารู้นะเขาคลำคลำดูตอนนี้มีอืดต้องบีบให้ลูกนะเขาทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาคนมา support ลูกๆแบบนี้ไม่มีมีน้องหมาทั้งหมดยี่สิบสามตัวตอนนี้มีพิการอยู่สี่ ตัวพิการแบบนอนเลยถ้าเป็นคนก็คือติดเตียงช่วยมาก็ทิ้งเขาไม่ได้ อย่างไรก็ตามต้องรอฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นของครอบครัวดราฟอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น จากข้อความล่าสุดที่สุนารีได้ออกมาทาโพสต์ตัดพ้อจนทำให้ทำแฟนคลับต่างห่วงว่ารักต่างวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครั้งนี้จะยุติลงแล้วจริงๆหรือไม่